ทุกชีวิตต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นแห่งวงจรผลของการกระทำ ความจริงแท้จากพุทธวจนะ เรื่องราวของชีวิตหลังความตาย นรก สวรรค์ พุทธประวัติของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และภาพยนตร์สั้นพุทธศาสนาสามมิติสมบูรณ์แบบ จำลองมาให้สัมผัสได้จริง ยิ่งกว่าที่เคยจินตนาการ นิทรรศการความจริงหลังความตาย เปิดสู่สายตาชาวโลก วันรวมพลังเด็กดี V-Star ครั้งที่ แปด สิบสี่ ธันวาคมนี้ จะเชื่อตอนเป็น หรือจะเห็นตอนตาย